สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง White Bear CH นะวันนี้ก็จะไปเล่น PES 1-1กับช่อง
มันไม่มีช่อง
No Name นะครับ
อ่ะ
No Name เอนะครับเป็น EP 2นะครับเขามาขอแก้ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคราวที่แล้วผมชนะไปประมาณ 6-3 ครับเดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้เราจะชนะเท่าไหร่หรือเราจะแพ้อะไรไงเดี๋ยวมาดูครับ
โอเคปะ
ผมจะทำการสร้างครับผมก็ได้ไปพัฒนาทีมมาเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ครับบาร์เซโลนานะ
บอกเลย
มาเจอกันหน่อยมา
มันสุดยอด
ผมบอกเลยผมชนะเหมือนเดิมอะ รอสักครู่ครับ
ไม่ล็อก
ชื่อแฟนเลย
บอกเลยแฟนคือบารมีสุดยอด
นะครับผมเล่นเซตนี้เลยครับโหดไม่ต้องเปลี่ยนครับ
ขอทาน ขอทานทุกวัน
นี่ครับ ทีมเขามีเมสซี่เติมนะครับทุกคนเนี่ยเผื่อใครไม่รู้นี่คือเมสซี่เติมนะ เมสซี่เติม400กว่าบาทนะครับมีแพ็คฟีเจอร์อะไรนะครับ อันนี้ก็โรนัลดินโญ่แพทดีเหมือนกัน โอ้ตัวดีเยอะนะแต่ผมดีกว่าว่ะเฮ้ยลืมปรับ มา อุ้ยทันเฉย
ไหน
นะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ โอ้มาถึงก็รั่วเลย
ไปไหนพี่ไปไหน
อุ้ยแหลกว่ะ
ไปตามเลย
แหลก
ออกบ้า
เฮ้ยโดนเล่นท่า เมสซี่ครับผม โอ้เมสซี่แพ้ใหม่มันจะแจ๋วแค่ไหนเชียว
โคตรเร็ว โอ้
เนี่ยโคตรเร็ว
โดนเป็นจับนี่ไงโคตรเร็ว
โคตรเร็ว โคตรเร็ว
โกเมส อะไร
โคตรเร็ว
แฟก
ฮึบ
แฟกนี่แฟก
ฮึบ
โกเมส
ฮึบ อุ้ยเกือบโดนครับลูกนี้ กระตุกนิดหน่อยกระตุกนิดหน่อย DKR เหรอ ใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ยแน่เล่นท่า อาซูฟันติครับทุกคน บอลทองนะบอลทองนะแต่ผมบอลดำอ่ะโทษที
เร็วว่า
เร็วกว่า ปึ๊บ โหช้าช้าครับโหลูกนี้ช้า อันซูฟันติแม่งไม่วิ่งเลยเฮ้ย นายอง เฮ้ยพลาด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  เอาว่ะ เอาว่ะเฮ้ย เอาว่ะ
โอ้มึงส่งมาจากทางไง
เฮ้ย โอ้ยเตะบอลอ่ะพี่ไหมโหฟาวเลย ฟาวครับผม
ครับผม
สำออยไปหน่อยนะสำออยไปหน่อย
ครับผมครับผมครับผม
เปิดครับผม ฮึบ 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 โยนเลย โอ้โห DKR จะเหนียวจริงไหมวะ
อัพเต็ง
บอลอะไร
บอลดำ
ดำ ตึงครับทุกคนตึงครับตึงครับ
เฮ้ยผมดีดิโอ้โห
พลาดนะพลาดนะ
อุ้ม
พลาดนะ หูยเกือบเข้าทุกคนโรนัลดินโญ่ หูยลูกนี้มีเสียวมีเสียว
เฮ้ย
เกือบครับผมเกือบเกือบเกือบ
มันต้องแรงกว่านี้นิดนึง
ผมบอกเลยเดยองไปเลย ฮึบ
เอ๋
ทำไมหรอเดี๋ยวเล่นท่าหรอกเราดัก
มันด่าอีโก้เหรอ
ฮึบ
เดี๋ยวยองไป
ส่งไป ไป
ลำหน้าได้
ลำหน้าโหลำหน้า เอาว่ะเฮ้ยรอบนี้แข่งกว่าเดิมว่ะ
เอาไปด้วยโอ้โห ไม่ลำหน้าตาย
ป่านเลยแล้วกัน
แข่งว่าเขาที่แล้วพี่
ปึ๊บ ปึ๊บ อย่าอย่า อย่า อย่า
โอ
จักรยานอากาศไปดิ
้
ยังสวยครับเดี๋ยวให้ดูภาพช้า
ยังไม่ทัน
นะครับโยกหลอก ชี้ไปง่ายๆเนี่ย ผมบอกเลยผมโหดนำแล้ว
ยังไม่ทันนะโอ้
เฮ้ยเฮ้ย ครับโดนสวนในวันนี้
เอามึงส่งมาไหนเนี่ย โอ้โห ไปวิ่งทัน กระบอก
โอ้ยเมื่อกี้พลาดเมื่อกี้พลาด
ชอบ
ฮึบ ออกนะ
ออกที่
โหเล่นเล่นเล่นท่าตีเหรอทุกคน โดนเลย ชอ โทษที โทษที
เอา
โทษที โทษที ไปแล้วละกันลูกนี้ โอ้ยเบาว่ะ
ไม่ทันไม่ทัน
ลูกนี้เบาว่ะทุกคน
บอก
โอ้ยพีคพีคนี่แน่จ้วงให้
โอ้ยต้องมาไม่เอาบอลนะ
จ้วงให้ โกเมส เอาเด็กอะ รับนึกว่าเล่นท่า เอา
ผมมันจะหล่นเลยดิ
อุ๊ย
ไปซีวิ่งดิไป
โทษทีโทษที
ซื้อมาสักแพงแม่งคุณสมบัติไม่โคตรน้อยเลย
ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเติมมาเล่นไม่หัวก็ไม่เท่าไหร่นะ เอา
อย่างเอ้าชิบหายแล้วกู
เลวันดอฟสกี้ฟิกฟิกไปเดียวฟิกไปเดียว
แฟกแฟก เอ้า
ง่ายๆค่ะ2-0แล้วเขาโทนทิ้งห่างแล้วอ่ะ
เดี๋ยวยังไม่จบเฮ้
ทำไมหรอ
เดี๋ยวยังไม่จบ
ทำไมหรอ ผมบอกเลยเหนือชั้น
เดี๋ยวแฟกเดี๋ยวแฟก
ผมบอกเลยทุกคนเหนือชั้น ผมบอกเลยผมชนะครับทุกคน เนี่ยได้อีกแล้ววิแหลกว่ะ แหลกจริงนะเนี่ย ฮึบ ฮึบ
ประตูมาไหมเนี่ยโอ้เอ้าประตูมา
ฮึบ โอ้โห 3-0ครับทุกคน
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยโอ้โห ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยประตูออกมา
เข้าอีกแล้วครับทุกคน นี่โห โอ้รีบปัดมาอ่ะ
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยจริง
เอาละครับทุกคนจังหวะนี้ ผมบอกเลยลูกที่สี่ไงก็มา เอา เอา เอาอุ้ยเอา โอ้เฮ้ย โทษครับโทษครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมสซี่มอทุกคนเมื่อกี้แหลกอยู่เฮ้ยหักข้อ
เอ้า
หักไปไหน เฮ้ยอุ้ยเอาเลวานพลาดเอา พลาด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  ฮึบเอาเอา เอา เอา โอ้ยเกือบว่ะทุกคน เด็กไอยังเซฟไว้ได้นะ เนี่ย ผมบอกเลยสวน ผมบอกเลยสวน บอกเลยสวนโอ้โหเหนียวจังวะ
เอออัพเต็มให้อัพเต็ม
ยังไม่ได้ครับทุกคนยังไม่ได้ยังไม่ได้
ตัวนี้เอาเฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะจะเล่นลูกสูตรซะหน่อย
ไป ไป อัพเป้ฮันเป้
เอ มาเบ้โดนใส่วีครับผมทุกคน
โอ้ โห
ขอสวนมากแล้วกันนะ
โนโนโน
โนโน โนเมสซี่เหรอเมสซี่เหรอเอ้ยแข็งว่ะ
มาได้ถึกเฮ้มาได้ถึก
เมสซี่ราคาแพงครับทุกคน เมสซี่ตัวนี้400นะ วิ แม่บังคับผิดพลาด
อ้าว
เอา ตีเพเหรอ
ประตูตีเพเลย ไป
เอา
ส่งบอลหลังเขาเป็น อะไรวะ
เอาโอ้ยลำหน้าลำหน้า
ล้ำหน้า
ลำหน้าใช่ไหมครับทุกคนไม่งั้นบอกเลยเสียน้องซอย
ไป
เฮ้ยมันให้โกเมวิ่งเดี่ยวไปได้ไงเนี่ย
โอ้ย
อะไรเนี่ยกักบอล ปักบ้าชนแม่งเลย นี่เนี่ย
บอลช้าใช่ไหมแต่ละคน
นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยเฮ้ยแล้วไปวิ่งซ้อนกันทำไมอ่ะ
ไม่เหมือนตอนซ้อมเลยโหทีมผมนี่
ก็แพ้ไง
แพ้โอ้ย
คำเดียว
ยิงไปไหนวะ
ผมว่าเลยผมชนะครับทุกคน ผมโนวันอยู่แล้ว
Showing good urgency, but they have to place more emphasis on service into the box. Out to the right.
ปึ๊บ เอาเตะออกนะหรือไม่ออกวะ นี่แน่ ไม่ออกเหรอ อึ๊บ อุ้ย เฮ้ยอะไรวะ อุตส่าห์ดึงหลอก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนด้วยไงวะทุกคน โกเมส
โอ้โห
อ้าว อ้าว อ้าว
ไอ้ฟุก
อ้าว อุ้ย
อุ้ยโทษ
เอาจุดโทษ
เหลืองเลย
โอเคครับเอาได้จุดโทษครับทุกคนเล่นน่าเกลียดอย่างนี้ บอกเลย เฮ้ย สวย บอกว่าเข้าทุกคน เฮ้ย
เอา
เดาทางได้เฉยเลย
เอาละเอาละ มันเป็นเหลืองแต่
เมื่อกี้เดาหรือว่ายืนเฉย
มันเข้า ยิงเฉย
อ๋อ โหทุกคน พลาดแบบไม่เป็นไร ยิงเยอะแล้วเบื่อ เอา
เอาไป
เฮ้ยเมื่อกี้อุตส่าห์นึกว่าจะพุ่งเลยยิงกลางเลย
ไม่ได้
เดี๋ยวเจอตัวโหดผมหน่อยทุกคน
เจอกับพี่นะ ผมมีตัวเดียวกับพี่นะ
ตัวลาย
ก็รู้
เคนนะ มาเถอะวันเดอร์แบ็กเหรอมาเถอะวันเดอร์แบ็กใครจะเก่งเหมือนกันเถอะ นี่ไงวันเดอร์แบ็ก เฮ้ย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 
อุ้ย
เซฟได้ครับเซฟได้ครับ
ที่ปั่นกลางอากาศ
เฮ้ย เฮ้ยโดนอ่ะทุกคน ไม่เรายังนำอยู่กลัวอะไรมาก
สุดนี้ใช้ได้
อุ้ยโดนโดนโดน
เอานะเรื่องนะ
มาไปแล้วครับเรายังนำอยู่เราไม่กลัวอยู่แล้ว เฮ้ยออกนะ อุ้ย เสียดายจุดโทษป่ะ อ๋อเทนสไลด์เหรอ เฮ้ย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 
เฮ้ย สรุปพี่เฮ้ย
ยากครับยากครับ ยากน้องแมน
นี่ไง
ยาก ยาก ยาก
นี่เนี่ย
ก็แค่บอกว่ายาก ยาก
นี่เนี่ย
ก็ยากอะแมน
ไม่ นี่เนี่ย
เอาไปดิ
รู้สึกที่กดมุม
ใช่แน่นอน
ให้ไหมให้ตบเป๊ะให้ปอกบาไป
แน่นอน
รู้อยู่แล้ว เอา
เอา
ไม่ต้องใครแล้ว ไป
หืม
ไอ้ไป
เฮ้ยเฮ้ยพลาดพลาดพลาด
มาดิมาดิ ไปแล้วไปแล้ว เอ้า
พลาดครับทุกคน
โอ้ยยิงปั่นไม่เข้าวะ
พลาดพลาดบอกเลยพลาด ผมบอกเลยพลาดทุกคน แต่อมตัว
พลาด
อุ้ยอัดหน้า
พี่พลาดแล้ว
ฮะ ไม่พลาดไม่พลาด บอกเลยโดน บอกเลยไงก็โดน
นี่เลย
อุ้ย
He relishes the chance to dig in for his team.
โห ประมาทประมาท ประมาทว่ะทุกคนประมาทว่ะ ประมาทว่ะทุกคน
Challenge, he just stood firm.
ผิว
Out on the left.
ผิว
ผิวผิว
Well, the crowd clearly like what they just saw.
เอา
Some real no-nonsense
วิ
บิเก้ส่งลงพื้นเดินอากาศ
He's going long. Well positioned to make that interception.
มันเปลี่ยนตัวไม่ได้เหรอเนี่ย
Van der Beek.
ต้องรอออกพี่ถึงจะเก็บตัวได้
อ๋อ
Piqué floats one over.
อ้าว
And it's Benzema.
อ้าว
Dashing forward at pace.
ไปไหนพี่ชายไปไหน ไปไหนพี่ชายไปไหน
ก็มานี่ไงแมน
ไปไหนมันมี
นี่ไง
And he's gone for it!
เกือบนะเกือบ นะ
Oh, just that's a decent finish.
เปลี่ยนตัวกันเปลี่ยนตัวกันแล้วกัน
Peter, I would say it was worth a try.
เปลี่ยนตัวครับคนเปลี่ยนตัวกัน เจอมหาเทพหน่อย เจอมหาเทพหน่อยเอามหาเทพลงแล้ว
โมซา ร่า
Took a warm ovation on his way off, and that is the least he deserves.
มา เจอ มหาเทพหน่อย
Look, you can only give your all, and he's delivered in that regard. And I think the manager has probably just spotted now a little tiredness creeping in.
อย่าที่อียิปต์ เดี๋ยวกันเอา
And, you know, if that's the case, then, you know, he's doing the right thing.
กัน เอานี่กันได้ ครบหนึ่งรอบ
หุยเอาวะ
แบ็ค
Van der Beek.
โอ้
It's been intercepted, and that will come to nothing. Ceballos
อ่า
โดนหัวแมวโดน
โดนดิ
สี่โดนที
โดนดิ
Piqué.
ไป
Look long this time.
โดนดิ
Need to be better there. It's a wasted chance.
โดนดิ โดนดิ โดนดิ
เอาละวิ่ง
Away from immediate danger.
เคนอ้าว
Robertson positions himself well and cuts it out.
อะไรอ่ะ
Piqué tries to get it
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> สไลด์แม่งเลย
โอเคทันไหม
Robertson does well to read it and intercepts. As they might, they just couldn't get into an attacking area.
บอกเลยยาก บอกเลยยาก
Thrusts it forward. And it's Salah.
วิ
เอาพี่ยากนะ
Piqué plays it forward.
โอ้ยากว่ะ
Waiting.
เจน
That intervention was very necessary. João Cancelo plays a clever pass.
Looks to thread it through.
แหลกไปพี่
บอกเลย บอกเลย บอกเลย
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
ได้
ยากดิ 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 ยากดิ
Really game, set and match.
แต่ให้ เอา จริง
He'll be fuming with himself for not converting. He could have killed it off.
ยากดี ยากดี
That's offside.
เอ้ย
Yes, it is.
ยากดี ยากดี ยากดี
ตีเสมอได้ก็ได้แล้ว
บอกเลยเดี๋ยวโดน
Over to the left.
อังซูฟาติ
João Cancelo cuts it out.
หืม
He's left.
อุ้ย
ยากน้องแมน
ที่น่าส่ง
How he managed to miss it. Well, that's a real shame because it could have led to a real momentum shift. Puts it back.
หืม
And it's played forward. Kane. Well, he's given up for that challenge.
ได้ เป็นฟรีคิก สวย
Tempers are flaring. The referee really needs to get a grip again.
เอาตีกันมัน ตีกัน ต่อยกันต่อย กัน
Well, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal there.
ไม่เข้าหรอก
Barcelona, a chance now to pull one back.
เปลี่ยนเหรอเปลี่ยนเหรอเมสซี่ยิงเหรอ
Certainly looks appetising, well within shooting range.
ไม่ดี
Messi!
เฮ้ย
เข้าแล้ว
เฮ้ยฟรีคิกเข้าอ่ะ
โอ้เอาจริง
Nicely done.
มาเถอะมาเถอะมาเถอะ เกือบหม่งได้วะ
We have got ourselves a game here. Well, they've given themselves a chance here, but now it's a case of getting the balance right between attack and defence, and that's not easy. Some excellent tackling here, and that one a perfect example. And it's been taken straight back.
เอา
ปึ๊บ
Deftly done.
โมตารวย
Oh, it's Mohamed Salah.
ไอ้เฮ้ยเบนซิม่าไม่คิดว่าไม่ถึงบอล
Albeit perhaps momentary.
โห
Kane.
โหเดี๋ยวสิ
เฮ้ย
Messi
เฮ้ย
gets away from his opponents.
ยาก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  ยาก
It's no routine save.
ประตูเหนียวด้วยนะ
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
ยากยาก ยากอ่ะ
เล่นยากจังวะ
Forward quickly. Piqué gets into the right position to intercept.
ตรงหลังพี่ หนึบเกิน
เข้ามาดี
Barcelona have a simple task to find something sustained now and keep the pressure on.
ฉลับ
เอ้า
And it's Benzema. Almost there, and the players can feel it.
หายหมดแล้วอะไรนะ เกือบแล้ว
Referee has his flag raised
เกือบ
And now it's time for them to
ไม่งั้นโดน
เกือบแล้วเกือบ
concentrate on closing this one out.
เอาพี่ไม่ปิดอันนี้
เกือบแล้วทุกคน
ตึงตึงตึงโอ้แล้วผมเอาจริง
เอาจริงดีเอาจริงดี
นี่เนี่ย นี่เนี่ย
เอาจริงดี
That won't get through.
เดี๋ยวหมดเวลาดีเฮ้ย
De Bruyne.
ไอ้
ยาก
Here's Messi.
โอ้
ยาก
ไม่น่ายิงก่อนดิ
ยากแมน
There's a long ball.
ไม่ ไม่ยากแล้ว
Played, he saw that coming.
ยากครับบอกเลย
ยิบตะ
ยากอะ
สวนไม่ได้หรอ
Forward it goes.
ไม่ได้หลอก อ้าว
ชนะครับ
The referee has seen enough.
2-3-1 ห่างกันลูกเดียวเองพี่
เกือบแพ้ครับทุกคนแต่ว่าเราก็ชนะนะครับเพราะว่าผมโหดกว่า นะครับ
ยิงแตกกันด้วย
โอเคครับก็ชนะไปอีกแล้วนะครับ3-2โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ